คม เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ได้จัดการประชุมโครงการเวทีชาวบ้าน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของเทศบาลที่พยายามส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง และเท่าเทียมโดยให้ประชาชน กลุ่มองค์กร ชุมชน เครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีโอกาสแสดงออกถึงศักยภาพ ความคิดเห็น ความต้องการ เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการรับรู้ ร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินงาน ร่วมตัดสินใจ ร่วมติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานของเทศบาล ด้วยการจัดทำโครงการเวทีชาวบ้านขึ้น เพื่อจะได้นำแนวทางข้อยุติของการจัดทำเวที ไปสู่แนวทางปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ในส่วนของเทศบาลคือกำหนดเป็นระดับไว้สามระดับแต่ในส่วนของเทศบาลเนี่ย ประธานชุมชนจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท กรรมการชุมชนจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เทศบาลจะต้องดำเนินการหารือแล้วและจะจะยุบแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่
จัดตั้งแบ่งเขตชุมชนตามระเบียบก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะจะทำให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ในห้วงนี้ก็จะเป็นห้วงของที่พวกจะมีการเลือกตั้งสมาชิก ท่านสสด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ จบจากตรงนี้นะคะก็
การแก้ไขเพิ่มเติมอะไรนะครับที่หน้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็จะเป็นรายชื่อของคณะกรรมการชุมชนภารกิจนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับที่หน้าหกก็จะเป็นของชมรมสตรีนะครับ
เป็นพิธีรดน้ำผู้สูงอายุ ครับเสร็จแล้วก็สิบโมงก็เป็นการประกวดรำวงย้อนยุคนะครับซึ่งตอนนี้มีทีมที่ส่งมาแล้วนะครับแล้วก็ บ่ายโมงนะครับเป็นการประกวดเจดีย์สงกรานต์นะครับแล้วก็บ่ายสามครึ่งสิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นขบวนแห่สงกรานต์เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ ขบวนเส้นทางแห่นะครับก็เป็นเป็นไปตามที่กำหนดเหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็คือจาก จากเทศบาลไปพิทักษ์ธรรมและวัดสวนส้มนะครับขบวนแห่ตอนนี้มี ที่ส่งมาแล้วนะครับมีอยู่สามขบวนนะครับของชมรมสตรีเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายชุมชนศรีสวนส้มพัฒนานะครับชุมชนพิทักษ์ธรรมหมู่เก้านะครับส่วนของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายก็จะใช้รถให้ผู้สูงอายุ นั่งบนรถอยู่ประมาณยี่สิบคนครับ
ทางเทศบาลได้ประกาศประชาสัมพันธ์ในเรื่องชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ออกจัดเก็บ ค่าธรรมเนียมเก็บน้ำฝนมูลฝอยนอกสถานที่จึงจะมีอยู่สี่ท่านนะคะ ก็คือคุณสายันทับสวัสดิ์คุณเปิ้ลนะคะ คุณชัยภา คุณแตงนะคะ คุณสุภาพรทองศักดิ์ คุณจอย แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งท่านคือคุณพวงพร ทีนี้ก็ขอนำเรียนให้ที่ประชุมทราบว่าเจ้าหน้าที่สามท่านนะคะ ก็
คนเดียวนะครับ ไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นสองเดือนครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเนื่อง
เดือนปีละสองร้อยสี่สิบบาทนี้เริ่มตอนนี้หรือว่ารอให้สิ้นปีงบประมาณก่อนคะก็เรียนถามท่านผอ.ว่าจะเริ่มมาติดต่อเสียเดือนต่อไปที่นี่ได้เลยหรือว่าต้องรอให้สิ้น
ได้ได้เลยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่มีทะเบียนคุมอยู่นะคะ ท่านอาจารย์ ก็จะมีทะเบียนคุมอยู่ค่ะว่าบ้านหลังนี้ชำระถึงเดือนไหนนะคะก็มาติดต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะมีการเลือกตั้งเราก็เน้นไปที่กิจกรรมเชิงรุกไปเยอะมากทศท่านท่านก็พี่ๆก็ไม่มีเวลาค่ะ ทำให้ไม่มีเวลานะตรงนี้ก็ใน ตรงนี้นะคะก็ จะแจ้งผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าส่วนทางราชการแล้วก็ขอ รบกวนพี่ๆนะคะคณะกรรมการชุมชนช่วยกันอีกนิดนึงนะคะนี่แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.คณิษฐาค่ะท่านพัฒนาผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน
ที่ผ่านมานะคะว่าดิฉันนี่อยู่จังหวัดยโสธรมานะคะ มาอยู่นี่สามปีครึ่งเป็นคนสมุทรปราการนะคะย้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้ว พอมาเจอแม้แต่ที่อยู่คอนโดเราก็ยังไม่กล้าถามที่จะเก็บข้อมูลอันนี้เข้าใจนะคะในบริบท แต่แต่ทีนี้ก็คือว่าภาระที่เราต้องทำนะคะมันมันก็ต้องเดินต่อไป ข้อมูลจวทนี่อยู่ดีๆหน่วยงานหน่วยงานเนเทคนะคือหน่วย
เนาะก็ บอกว่าจะ ลงช่วยทำอย่างอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ชุมชนอื่นๆก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอความร่วมมือในการ ดำเนินการให้ให้ทันในห้วงระยะเวลานะคะ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ
กีฬาจังหวัดของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะจัดกิจกรรมนะครับ ปั่นรำลึก หนึ่งร้อยสามสิบ ปีรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ซึ่ง จะมีจุดสตาร์ทอยู่ที่เอ่อเจดีย์ ฝั่งพระสมุทรนะครับ แล้วก็ใช้เส้นทางข้ามสะพานภูมิพลลงปู่เจ้านะครับ แล้วก็วนไปเลี้ยวขวา เส้นสุขุมวิทนะครับ ไปจุดปลายทางอยู่ที่เส้น เอ่อศาลากลางนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวแผ่นพับเนี่ยผมจะไปแจกกับผู้ ผู้ผู้มีบ้านเรือนหรือ
เข้าถึงนะครับมันก็มีปัญหาต่อเนื่องมาก็คือว่า รถตู้คอนเทนเนอร์เหมือนคุณพี่เมื่อสักครู่นะครับที่ได้นำเสนอนะครับผมก็จะเสริมให้ท่านสารวัตรจราจรได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าชุมชนร่วมพัฒนาหมู่สิบเจ็ดนะครับปากทางเข้าออกบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับตรงนั้นนะตลาดเลียบทางด่วนนะครับ มีรถจอดคู่ขนานทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาปิดบังทัศนวิสัยการออกจากชุมชนนะครับลูกหลานผมจะไปโรงเรียนแต่ละวันต้องโผล่หัวครึ่งเลนนะครับถึงจะได้เลี้ยวนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า รถ บรรทุกอย่างเดียวนะครับเป็นรถเล่รถอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเป็นรถขนหมูนะครับที่มีโรง ชำแหละหมูอยู่ข้างในนะครับจอดเกะกะไปหมดนะครับบริเวณหน้าชุมชนนะครับผมก็ได้ นำรูปนะครับที่ท่านประเสริฐได้ชูให้ดูอยู่ณขณะนี้นะครับเหตุการณ์จริงนะครับเกิดขึ้นทุกวันนะครับทางเข้าออกชุมชนร่วมพัฒนาหมู่สิบเจ็ดนะครับเรียนท่านประธานในพิธีวันนี้นะครับที่ดำเนินการประชุมในวันนี้นะครับ
สงกรานต์เนี่ยนะครับจะมี เราเราไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับตอนนี้ปีนี้จัดเนี่ยก็เชื่อว่าคนจะเยอะนะครับเหมือนกับทุกปีที่เคยจัดมานะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงกรานต์พระประแดงจะเป็นเส้นถนนปู่เจ้าหรือถนนของทางพระประแดงก็ดีนะครับ
หน้าโควิดเนี่ยเราจะจัดในเรื่องของการแห่กันเองเงียบๆของภายในวัด ซึ่งปีนี้เนี่ยโควิดมันเริ่มจางลงแล้วนะครับ ทางโรงเรียนอำนวยวิทย์นะครับก็ก็จะจัดรวมเป็นศูนย์รวมทั้งหมดของงานประเพณีแห่แห่หงธงตะขาบนะครับ แล้วก็จะแห่ไปตามวัดต่างๆ ในอำเภอพระประแดงที่เป็นวัดมอญนะครับ ก็คือในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบสาม เนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้จัดในเรื่องของทางวัดเลยนะครับ หมู่บ้านทรงอนองนะครับ ทั้งหมด จะมาจัด สบ้านะฮะสบ้าเขาเรียกสบ้าโบราณสบ้าอะไรผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันลืมไปแล้วข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ซะนาน จะมาจัดที่วัด มีการกวนกะละแมมีการละเล่นพื้นเมืองมีของขายประจำหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยที่วัดพระตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า ส่วนในวันที่ สิบสาม ก็จะมีการแห่หงโดยปกตินะครับ แล้วก็จะชักเชิญธง ตะขาบเนี่ยขึ้นสู่ยศเสาตามวัดต่างๆครับก็ขอเบื้องต้นเพียงเท่านี้อย่าให้อย่าไม่อยากให้ชาวพระประแดงลืม เรื่องการแห่หงด้วย ซึ่งเก่าแก่กว่า เก่าแก่กว่างานประเพณีสงกรานต์พระประแดงครับขอบคุณครับ
พิจารณาและก็แก้ไขให้ตำบลบางยะแพรกผมด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นไปตามผังเมืองที่เขากำหนด ถ้าเผื่อผังเมืองเขากำหนดว่าจอดได้ เทศบาลก็ไม่มีอำนาจที่จะไปห้ามเขาจอดนะครับ แต่ว่าจะประสานขอความร่วมมือในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ก็ก็รับในส่วนตรงนี้นะครับครับ
ตรวจแบบครบวงจรคือหนึ่งมีแพทย์ไปสองมีรถเสลนะฮะสามก็คือตรวจภาวะของความความหนาแน่นของปอดความจุของปอดคือตรวจด้วยเครื่องสไปโรสไปโรเทคนะฮะอันนี้จะอันนี้จะควบคุมได้ควบคุมด้วยการเป่าปอดด้วยขยายปอดให้ทราบเลยภาวะในเบื้องต้น
นะครับเรื่องของวัณโรคซึ่งมันไม่หมดไป เราจึงได้จัดทำโครงการเรื่องของการตรวจค้นหาวัณโรคปอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันซะทีเดียว แต่ถ้ากรณีหากท่านมีความประสงค์ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นคนของงบประมาณเองก็ทำเรื่องเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าตรงในส่วนที่ในการตรวจภาพรวมของชุมชนตำบลบางยะแพรกที่พูดถึง เดี๋ยวทางผมจะประสานงานกับรพสตบางยะแพรกซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่เพื่อดำเนินการต่อครับขอบคุณครับ